ถ้าคุณอยากเรียนภาษาอังกฤษแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มเรียนกับคอร์สอะไรดี หรือว่าถ้าคุณอยากเก่งภาษาอังกฤษแต่ไม่รู้ว่าต้องเริ่มต้นที่ไหน ขยับเข้ามาใกล้ๆกันได้เลยค่ะ เบนเองก็เคยอยู่จุดนั้นมาก่อนค่ะ ที่อยากเรียนภาษาอังกฤษมากๆ อยากเก่งภาษาอังกฤษมากๆ แต่พอไม่รู้ว่าต้องเริ่มที่ตรงไหน หรือว่าต้องเรียนจากอะไร ก็เลยกลายเป็นว่าไม่ได้เริ่มอะไรเลย แล้วก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะ แต่เบนเองก็ผ่านจุดนั้นมาได้ เพราะฉะนั้นวันนี้สบายใจได้เลยนะคะ สามขั้นตอนที่เบนเตรียมมาให้ในวิดีโอนี้นะคะ ง่ายมากๆ แล้วก็อยากจะให้คุณทำตามไปพร้อมๆกัน และเชื่อว่าคุณจะสามารถเก่งภาษาอังกฤษได้ภายในปีนี้อย่างแน่นอน ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ อยากให้คุณเลือกคอร์สเรียนที่ตัวเองชอบค่ะ ในคอร์สเรียนของวิดีโอนี้นะคะ เบนจะพูดถึงคอร์สเรียนออนไลน์ ซึ่งบางคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้ว บางคนอาจจะไม่เคยได้ยินเลย แต่ว่าบอกเลยว่าเป็นคอร์สเรียนที่ทำให้เบนยังเก่งภาษาอังกฤษมาจนถึงวันนี้ แล้วก็ยังพูดภาษาอังกฤษได้จนถึงวันนี้นะคะ การเรียนออนไลน์นะคะ ก็ได้ผลเหมือนกันแถมจะบอกว่าถูกกว่าด้วยนะคะ เพราะเบนเคยเห็นหลายคนที่ พยายามเรียนภาษาอังกฤษ หรือว่าเพิ่งเริ่มต้นเรียนภาษาอังกฤษนะคะ แล้วก็ลงเรียนกับคอร์สแพงๆที่ตามโรงเรียนสอนภาษานี่แหละ แต่ว่าโรงเรียนแพงๆนั้นก็อยู่ไกลอีกนะคะ หลังจากเลิกงานก็ต้องนั่งรถไปเรียน หรือว่าช่วงวันหยุดก็ต้องนั่งรถไปเรียนนะคะ เสียเวลา ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีในการเดินทาง เสียเงินค่ารถเพิ่มอีกด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วก็ต้องยอมแพ้ไปเพราะว่ามันเหนื่อยนะคะในการนั่งรถในการเดินทางจริงๆ และคอร์สที่เบนอยากจะแนะนำนะคะสำหรับขั้นตอนที่หนึ่งในวิดีโอนี้นะคะเป็นคอร์สที่เหมาะกับคนไทยที่อาจจะเพิ่งเริ่มเรียนภาษาอังกฤษ หรือว่าอาจจะยังไม่เคยเรียนภาษาอังกฤษมาก่อน ไม่ได้รู้คำศัพท์เยอะ ไม่ได้รู้ประโยคภาษาอังกฤษเยอะ แล้วก็ไม่เคยพูดภาษาอังกฤษที่ไหนมาก่อนนะคะ คอร์สนี้เหมาะมากๆเลยนะคะ เป็นคอร์สที่ชื่อว่า The Survival English Course ค่ะ เป็นคอร์สของ Fight for Fluency ของเบนเองนะคะ ที่เป็นทำขึ้นนะคะกับพี่ไซมอนที่เป็นคนอังกฤษนะคะ ที่เข้ามาสอนในคอร์สนี้ให้กับเราเนาะ แล้วก็แบ่งปันทั้งประโยค แล้วก็คำศัพท์ที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ที่ต่อให้คุณไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้แน่นอนค่ะ ในคอร์สนี้นะคะมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด หัวข้อบทเรียนนะคะ ซึ่งเป็นหัวข้อที่เราเจอบ่อยในชีวิตประจำวันอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็ สองร้อยสี่สิบ กว่าคำศัพท์นะคะ ใหม่ๆที่คุณจะได้เรียนรวมถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าประโยคภาษาอังกฤษด้วยที่คุณสามารถเอาไปใช้จริงได้ในชีวิตประจำวันนะคะ เพราะฉะนั้นในตอนนี้นะคะ อยากให้คุณเข้าไปลองเรียนฟรีบทเรียนแรกของ The Survival Course อันนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าในบทเรียนนี้นะคะ คุณจะได้เรียนเป็นบทเรียนวิดีโอนะคะ ที่มีทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษควบคู่กันไป อธิบายแล้วก็ออกเสียงชัดเจนให้คุณได้เข้าใจมากขึ้นนะคะ รวมถึงมีไฟล์นะคะ ให้ดาวน์โหลดใต้วิดีโอนะคะ เป็นไฟล์ที่ รวมคำศัพท์แล้วก็ประโยคที่อยู่ในวิดีโอนี้มาให้ ให้คุณสามารถปริ้นเอาออกมาอ่านในระหว่างเรียนก็ได้ หรือว่าเอาไปทบทวนทีหลังก็ได้ค่ะ หลังจากเรียนจบแล้วนะคะ ก็ยังมีแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ เพื่อทดสอบดูว่าคุณเข้าใจบทเรียนนี้ดีไหม ถ้าไม่เข้าใจก็กลับไปเรียนใหม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเป็นบทเรียนวิดีโอ จะดูซ้ำกี่รอบก็ได้ จะใช้เวลาเรียนเท่าไหร่ก็ได้แล้วแต่คุณเลยนะคะ ก็มีคอมเมนต์นะคะสำหรับนักเรียนที่จะ สามารถพูดคุยได้ถามคำถามเกี่ยวกับวิดีโอ หรือว่า อยากจะลองแต่งประโยคนะคะจากวิดีโอไว้ในนั้นนะคะ ก็จะมีคุณครูนะคะก็คือเบนเองแล้วก็พี่ไซมอนเป็นคนตอบให้ค่ะ บอกเลยว่ายังไงคอร์สนี้ก็เหมาะที่สุดถ้าเกิดว่าคุณเพิ่งเริ่มเรียนภาษาอังกฤษพื้นฐาน หรือว่าแค่อยากจะปูพื้นฐานให้ภาษาอังกฤษแน่นๆ ก่อนที่จะเริ่มไปขั้นต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นแวะไปทดลองเรียนฟรีก่อน หรือว่าแวะไปลงทะเบียนจ่ายเงินก่อนได้เลยก่อนที่เราจะไปขั้นตอนที่สองนะคะ แอบกระซิบว่าตอนนี้เรามีโปรโมชั่นลดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ จากคอร์สของเรา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบห้า บาท ตอนนี้เหลือแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็จำกัดแค่ สองร้อย คนเท่านั้น เพราะฉะนั้นนะคะ ลิงก์ของคอร์ส The Survival English นะคะ ที่เบนพูดถึงจะอยู่ที่ใต้วิดีโอนี้นะคะ เบนจะใส่ไว้ให้ ก็เข้าไปทดลองเรียนฟรีก่อนได้เลย หรือว่าเข้าไปซื้อได้เลย เพราะว่ามันแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ วิธีการชำระเงินเองก็จะอยู่ใต้วิดีโอนี้ด้วยนะคะ มีให้เลือกทั้งบัตรเดบิตทั่วไปที่เราใช้เนี่ยแหละ หรือว่าสามารถโอนเงินเข้าบัญชีของเบนได้นะคะ แล้วก็ส่งหลักฐานเข้ามาใน ไลน์ ของเบนได้เลย มีคำถามเพิ่มเติมเองก็ถามได้เลยเหมือนกันค่ะ ขั้นตอนที่สองของเราเองนะคะ ก็คือหาตัวช่วยเพิ่ม เราต้องจำไว้เสมอเลยนะคะว่าเวลาที่เราอยากจะเก่งอะไรเนี่ย มันจะไม่ได้มาง่ายๆอย่างแน่นอนนะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดคุณเพิ่งฝึกทำอาหารนะคะ แล้วก็แรกๆอาจจะแบบหน้าตาไม่ดูดีเลย รสชาติไม่โอเคเลย ไม่มีใครอยากจะชิมนะคะ แต่ถ้าคุณฝึกไปเรื่อยๆ โดยการอาจจะดูวิดีโอเพิ่มเติม อ่านหนังสือเพิ่มเติม หรือฝึกทำบ่อยๆนะคะ คุณเองก็สามารถเป็นเชฟได้ในวันหนึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นการเรียนภาษาอังกฤษเองก็เหมือนกันนะคะ แต่เบนไม่ได้หมายถึงว่าให้คุณไปนั่งท่องคำศัพท์ทั้งวัน หรือว่าต้องเรียนภาษาอังกฤษ อ่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบนั้นนะคะ แต่ว่ามีหลายสิ่งในชีวิตประจำวันของคุณเองที่คุณสามารถทำได้ แล้วก็เป็นการช่วยฝึกพัฒนาภาษาอังกฤษของคุณให้มันคืบหน้าไปเร็วยิ่งขึ้นได้ค่ะ เบนเข้าใจแล้วก็รู้เลยว่าจริงๆเวลาของเราเนี่ยมันค่อนข้างจำกัด แล้วก็บางคนก็ทำงานประจำอยู่แล้ว กลับบ้านมาก็ต้องเลี้ยงลูกทำความสะอาดบ้านทำอาหาร หรือแม้กระทั่งออกไปกินข้าวกับเพื่อนนะคะ ไปใช้ชีวิตไปเที่ยวของเราเนาะ แต่ว่าเราสามารถแบ่งเวลานะคะ ห้า นาที ครึ่งชั่วโมง หนึ่ง ชั่วโมง หรือเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ในช่วงที่เรามีเวลาว่างในการที่จะฝึกภาษาอังกฤษเพิ่ม หาตัวช่วยเพิ่มค่ะ อย่างแรกเลยก็คือการที่เราจะได้พัฒนาการฟังภาษาอังกฤษของเรา เราเองต้องฟังบ่อยๆ ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมีหลายอย่างเลย อย่างเช่น การฟังเพลงภาษาอังกฤษนะคะ อาจจะเพิ่มเป็น playlist ของเราบน Spotify ก็ได้ แล้วก็ฟังระหว่างที่เราออกกำลังกายหรือทำอาหารนะคะ ก็ฟังเพลงภาษาอังกฤษไปด้วย ถึงแม้ว่า grammar ในเพลงภาษาอังกฤษนั้นจะไม่ได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราเองก็สามารถเรียนคำศัพท์หรือว่าลองจับสำเนียงดูได้จากเพลงนั้นๆได้เลยค่ะ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ ก็คือการดูวิดีโอหรือดู YouTube ภาษาอังกฤษเนี่ยแหละ เป็นเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ รวมถึงตัวเบนเองด้วยก็จะใช้เวลาเยอะนะคะในการที่ดูวิดีโอจาก YouTube หรือว่า Reel ในในต่อวันนะคะ แต่เราอาจจะเปลี่ยนสิ่งนั้นให้เป็นการฝึกฟังภาษาอังกฤษโดยการที่เลือกช่องที่เจ้าของช่องเป็นคนอังกฤษ หรือว่าเป็นคนต่างชาติ หรือว่าจะเลือกช่องที่เขาสอนภาษาอังกฤษอยู่แล้วที่เราจะได้ความรู้เพิ่มเติมนะคะ ซึ่งแน่นอน Fight for Fluency ของเราก็เป็นอีกช่องหนึ่งที่คุณสามารถติดตามไว้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมี แขกรับเชิญจาก หลายหลายประเทศเลยจะมาเป็นแขกรับเชิญให้กับเรา แล้วก็มี สิ่งสนุกๆที่ทำให้คุณได้ฝึกฟังภาษาอังกฤษด้วย เพราะฉะนั้นติดตามเราได้นะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่จะช่วยฝึกฟังได้ดีเลยก็คือการฟังพอดแคสต์ค่ะ คนที่ชอบฟังแนวแบบข่าวหรือว่าชีวิตประจำวันหรืออะไรที่ยาวๆค่อยๆฟังไปอาจจะเป็นก่อนนอนอ่าช่วงที่ออกกำลังกายนะคะ หรือว่าแค่นั่งชิลเฉยๆนะคะ การฟังแบบนั้นเองก็จะช่วยถึงแม้ว่าแรกๆเราอาจจะรู้สึกว่าไม่เห็นเข้าใจเลยว่าเขาพูดอะไรหรือว่าไม่เข้าใจเนื้อหาทั้งหมดก็ไม่เป็นไรนะคะ เป็นการฝึกฟังไปด้วยแต่แค่ซึมซับสำเนียงนะคะ หรือว่าจับคำศัพท์ได้นิดหน่อยก็เป็นสิ่งที่ดีแล้ว เพราะฉะนั้นแนะนำมากๆเลยค่ะอ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เบนเกือบลืมไปนะคะ แล้วก็จะไม่พูดก็ไม่ได้ด้วยนะคะ ก็คือการดูหนังเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ถ้าเกิดปกติคุณเป็นคนที่แบบเลิกงานมาแล้วต้องดู Netflix หรือว่าหาหนังใน เว็บไซต์ดูนะคะ หรือว่า ดูหนังจาก โปรแกรมอื่นๆนะคะ ลองเปลี่ยนมาดูหนังภาษาอังกฤษดูนะคะ เพราะว่าเราจะได้ซึมซับทั้งภาษาแล้วก็วัฒนธรรมนะคะ แม้กระทั่งแบบมุกตลกๆอะไรที่บางทีคนไทยไม่เก็ตนะคะ ก็สามารถได้จากในหนังนี้เลยนะคะ แล้วก็เป็นแนะนำเป็นแรกๆเราอาจจะเปิดซับเป็นภาษาไทยก่อนนะคะ แต่หลังๆลองเปิดซับเป็นภาษาอังกฤษดูบ้าง แล้วก็เราดูหนัง เรื่องเดิมก็ได้นะคะ แต่ว่าเปลี่ยนจากซับไทยเป็นซับภาษาอังกฤษลองดูซิว่าเราเข้าใจมากขึ้นหรือเปล่านะคะ และเบนเชื่อว่านั่นก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งหนึ่งที่ช่วยในการฟังอย่างแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะ เราต้องหาตัวช่วยในการฝึกพูดแล้วก็ฝึกใช้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวันค่ะ ถ้าเราเรียนนะคะจากขั้นตอนที่หนึ่งมาแล้วนะคะ Course The Survival English นะคะ ที่เราได้เรียนคำศัพท์มาเพิ่มประโยคมาเพิ่ม แต่ถ้าเราไม่ได้ใช้เลยนะคะ เราก็อาจจะลืมได้ เพราะฉะนั้นเราเองต้องหาวิธีที่จะฝึกภาษาอังกฤษแล้วก็ในการพูดเนี่ยทุกวันนะคะ อย่างแรกนะคะก็คือการพูดกับตัวเองเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าคนอื่นจะหาว่าเราบ้านะคะ เบนเองเป็นอีกคนหนึ่งที่ตื่นเช้ามานะคะ นั่งอยู่ในห้องน้ำแล้วก็พูดกับตัวเองเป็นภาษาอังกฤษเหมือนกัน อาจจะเป็น พูดไม่ต้องแบบรู้เรื่องมากหรือไม่ต้องเป๊ะมากหรือไม่ต้องห่วงว่าโอ้ฉันจะพูดผิดไหมฉันไม่รู้จะพูดอะไรดีก็เหมือนกับเราบ่นกับตัวเองในแต่ละวันค่ะ อย่างเช่น um, what do I have to do today? Oh, here's my list. Oh, I have to go um, do this at this time. I have to go um, to the gym. I have to cook food. นะคะง่ายๆเลยประโยคง่ายๆที่เรียนมาจากประโยค จากในคอร์สของเรานั่นแหละนะคะ ก็เอามาพูดง่ายๆ อย่างเช่นวันนี้ต้องทำอะไรบ้าง หรือว่าโอ๊ยเมื่อคืนฝันอะไรก็ไม่รู้งงมากคุยกับตัวเองได้นะคะ เพราะฉะนั้นอันนั้นเป็นสิ่งที่ดีมากๆ แล้วก็ไม่ต้องเสียเงินไม่ต้องอายด้วยนะคะ ก็คือคุยกับตัวเองได้เลย แล้วก็อีกตัวช่วยหนึ่งนะคะ เป็นอีกทางเลือกหนึ่งก็คือพูดภาษาอังกฤษกับเพื่อนก็ได้ค่ะ ถ้ามีเพื่อนนะคะคนไหนในรอบข้างเราหรือชีวิตของเราที่เขาเองก็อยากฝึกภาษาอังกฤษอยู่เหมือนกันนะคะ เราเองก็สามารถลองคุยภาษาอังกฤษกับเขาได้เลย หรือว่าถ้าเรามีเพื่อนต่างชาติอยู่แล้ว ที่เขาอาจจะอยากแลกเปลี่ยนภาษาแบบเขาอยากเก่งภาษาไทย เราอยากเก่งภาษาอังกฤษ ก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนภาษากันได้นะคะ แต่เหมือนเดิมเลย เราไม่ต้องไปนั่งจับผิดเพื่อนว่าเอ้ยมันพูดผิดปะวะ หรือว่า ไม่บอกเพื่อนว่าไม่ต้องมานั่งจับผิดภาษาอังกฤษของเราก็ได้ แต่อยากแค่รู้สึกสบายใจที่อยากจะกล้าใช้กล้าพูดบ้างในชีวิตประจำวันนะคะ ก็ใช้แบบนั้นได้เลย แต่ถ้าคุณเป็นคนนั้นที่แบบว่าไม่ชอบพูดกับตัวเอง เพราะว่าที่บ้านมีคนเยอะมากเลย ถ้าเกิดว่านั่งพูดกับตัวเองเนี่ย เขาจะต้องหาว่าเราบ้า แล้วก็ต้องเรียกรถพยาบาลมารับเราไปแน่นอนนะคะ หรือว่าไม่ได้มีเพื่อนที่อยากจะฝึกภาษาอังกฤษกับเรานะคะ ก็ไม่ต้องห่วงเลย เบนมีอีกหนึ่งตัวช่วยหรืออีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ให้คุณได้ฝึกภาษาอังกฤษก็คือการฝึกโดยตรงกับคุณครูเจ้าของภาษาค่ะ เบนรู้จักเว็บหนึ่งนะคะที่ชื่อว่า iTalki นะคะ เคยเข้าไปลองเรียนเองแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าชอบมาก เพราะมีคุณครูให้เลือกเยอะมากนะคะ เบนเองก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้วิดีโอนี้เหมือนกันนะคะ เข้าไปเรียนจากลิงก์นี้ได้ แล้วคุณเองก็จะได้เครดิตประมาณ สิบ ดอลลาร์ฟรีนะคะ หลังจากที่เรียนครั้งแรกนะคะ iTalki เนี่ยก็เป็นเหมือนกับการที่เราได้ฝึกพูดภาษาอังกฤษ ฝึกฟังภาษาอังกฤษผ่านวิดีโอคอลหน้าต่อหน้ากับคุณครูเจ้าของภาษาที่เราเลือกเองว่าเราอยากคุยกับคนไหนนะคะ แล้วก็กำหนดเวลาได้ด้วยว่าจะเอา สามสิบ นาที สี่สิบห้า นาที หรือว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ บ่อยแค่ไหนก็จัดตารางเองได้เลยนะคะ การฝึกพูดภาษาอังกฤษกับ iTalki นะคะ จะทำให้ คุณได้ก้าวผ่านความกลัวในการพูดกับเจ้าของภาษานะคะ เพราะบางครั้งคุณอาจจะพูดเป็นหรือว่าพูดไม่เป็น แต่ว่าความกลัวตรงนี้มีอยู่แน่นอนนะคะ เพราะเราไม่ได้ชินกับเจ้าของภาษาที่แบบพูดรัวๆใส่เรานะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเราฟังไม่รู้เรื่องใช่ไหมคะ iTalki เนี่ยจะช่วยให้คุณได้ฝึกฟังฝึกพูดจริงๆ เพราะว่าคุณครูเขาสอนคนอื่นด้วย เขาก็จะเข้าใจว่าโอเค จะพูดให้ช้าลง มีวิธีทำให้เราเข้าใจในสิ่งที่เขาพูดนะคะ แล้วก็ราคาไม่ได้แพงเลย เพราะฉะนั้นลองเข้าไปดูได้นะคะ ทีนี้มาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สามก็คือการจัดตารางเรียนค่ะ ตอนนี้เรามีคอร์สแล้วนะคะ คอร์สเรียนหลักที่เราจะเรียนก็คือ The Survival English Course นะคะ แล้วก็เรามีตัวช่วยแล้วที่เราเลือกไว้นะคะ ว่าเราจะฝึกฟังยังไง หรือว่าฝึกพูดภาษาอังกฤษของเรายังไงบ้างในชีวิตประจำวันนะคะ ทีนี้ขั้นตอนที่สำคัญมากๆนะคะ ที่หลายๆคนมองข้าม และนั่นก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลหลักที่ทำให้คนหยุดเรียนภาษาอังกฤษ หรือว่า ไม่ได้ไปต่อในการเรียนภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือการที่เขาไม่ได้จัดตารางเรียนนะคะ อย่างจริงจังหรือว่าไม่ได้มีตารางอย่างแน่ชัดว่าอยากทำอะไรบ้างนะคะ และก็บอกจากใจจริงนะคะ จากคนที่เรียนภาษาอังกฤษมาด้วยตัวเองนะคะ ว่าการจัดตารางแล้วก็ทำตามตารางน่ะเป็นอะไรที่ต้องใช้ความมีระเบียบวินัยมากๆนะคะ แต่ว่ามันจะเป็นตัวตั้งต้นแล้วก็ทำให้เราได้เก่งภาษาอังกฤษจริงๆ ถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจจะเก่งภาษาอังกฤษค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับเงินที่เราเสียไปอาจจะไม่เยอะนะคะ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทที่เบนบอกไว้อะแต่ถ้าเราไม่เริ่มเรียนนะคะ เราเองก็จะเสียเงินเปล่าแน่นอน แล้วก็คอร์สนั้นก็จะเป็นอีกคอร์สหนึ่งที่เข้าไปอยู่ในกุ ของหลายๆคอร์สที่คุณซื้อมาเราไม่ได้เรียนแล้วรู้สึกว่าเออทำไมฉันไม่เก่งภาษาอังกฤษสักทีนะคะ เพราะฉะนั้นจัดเวลานะคะ เราก็จะช่วยได้เยอะเลยนะคะ โดยที่การจัดจัดตารางเวลานะคะเบนอยากให้เป็นการจัดตารางเวลาที่เราสามารถทำได้จริงๆนะคะ ไม่ได้จัดจนเวอร์จนเรารู้สึกว่าเอ้ยทำไม่ได้หรือว่าเรายุ่งเกินไปนะ ตารางแบบนี้มันแน่นเกินไปเราทำไม่ได้จริงๆ แล้วเราก็ ยอมแพ้ไปนะคะ เพราะฉะนั้นดูตารางชีวิตของตัวเองนะคะ แล้วก็ลองจัดตารางที่คิดว่าสามารถเข้ากับชีวิตประจำวันของตัวเองได้นะคะ อย่างเช่นคุณอาจจะมีเวลาเหลือช่วงเย็นหลังเลิกงานประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ก็จัดตารางเลยว่าจะเรียนกับคอร์สหลักนะคะ ซึ่งเป็น The Survival English Course ที่เป็นแนะนำนะคะ สิบห้า นาทีหรือ ยี่สิบ นาทีต่อหนึ่งวันนะคะ หลังจากนั้นอีก สิบ นาทีจะไปดู YouTube ที่ชอบ หรือว่าวิดีโอที่ชอบเป็นภาษาอังกฤษ หรือฟังเพลงภาษาอังกฤษ แค่นั้นต่อหนึ่งวัน แต่ถ้ามีเวลามากกว่านั้นนะคะ ก็สามารถเรียนได้นานกว่าแน่นอน แต่ว่าเบนอยากให้เป็นตารางเรียนที่คุณสามารถทำได้จริงๆ เพราะว่าไม่งั้นมันก็ไม่มีความหมายอะไรเลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าการเรียนด้วยตัวเองน่ะ ข้อดีของมันก็คือว่าคุณสามารถลองจัดตารางก่อนได้ พอเรียนไปหนึ่งอาทิตย์แล้วรู้สึกว่า เอ้ยมันไม่ค่อยเข้ากับเรานะ มันไม่โอเคนะ มันเยอะไป มันน้อยไป ก็สามารถปรับได้ค่ะ ไม่มีอะไรผิด ไม่มีอะไรถูกเลย แล้วก็ในการที่เราใส่ตารางเรียนไว้นะคะ ก็จะยิ่งทำให้เรารู้ว่าวันนี้เราต้องทำอะไร ต้องทำอะไร อย่างเช่น โอเค ในหนึ่งอาทิตย์นั้นจะเรียนกับ The Survival Course หนึ่งวันต่อหนึ่งอาทิตย์ หรือว่าหนึ่งบทเรียนต่อหนึ่งอาทิตย์ก็ได้นะคะ อย่างเช่นวันจันทร์ช่วงเวลา ห้าโมงถึง ห้าโมงยี่สิบ จะเรียนกับ The Survival Course นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นวันพุธเองก็จะกลับมาทบทวนบทเรียนเดิมเนี่ยแหละ เพื่อที่จะเข้าใจมากขึ้น หรือว่าจะได้ไม่ต้องแบบลืมในสิ่งที่เรียนไปนะคะ แล้วก็อันนั้นคือข้อดีของคอร์สเรียนของเรา เพราะว่าเราตั้งไว้ให้เป็นการเรียนตลอดชีพ คุณจ่ายเงินหนึ่งครั้งนะคะ สามารถเข้าไปเรียนซ้ำกี่รอบก็ได้ อย่างที่อยากเรียนได้เลย เพราะฉะนั้นกลับไปทบทวนเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็ตั้งไว้ว่าโอเค ในหนึ่งเดือนนั้นฉันจะฝึกพูดภาษาอังกฤษกับ iTalki หนึ่งชั่วโมงนะคะ ก็อาจจะเป็นโอเควันพุธ ในอาทิตย์ที่สองของเดือน จะเรียนในช่วงเวลา ห้าโมงถึงหกโมง หรือว่า วันเสาร์ก็ได้ ถ้าเราว่างวันเสาร์เป็นบ่ายโมงถึงบ่ายสองโมงก็ได้อย่างนั้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็อาจจะจัดเวลาในการ ดูวิดีโอภาษาอังกฤษ หรือว่าการดูหนังภาษาอังกฤษ อย่างเช่นโอเค ทุกเย็นวันศุกร์จะดูหนังภาษาอังกฤษหนึ่งเรื่องบน Netflix นะคะ เป็นการผ่อนคลายไปด้วย แล้วก็ได้รับความสนุกไปด้วย เพราะฉะนั้นในขั้นตอนสุดท้ายนี้นะคะ ความท้าทายไม่ได้อยู่ที่ว่าเราจะมีเงินเรียนหรือเปล่า หรือเราจะมีเวลาเรียนหรือเปล่า หรือว่าเราจะฝึกฟังจากอะไรดี เรียนจากอะไรดี แต่ความท้าทายอยู่ที่ว่าเราจะมีความขยัน แล้วก็มีระเบียบวินัยมากพอในการที่ตั้งใจจะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จหรือเปล่าค่ะ และนี่นะคะคือ สาม ขั้นตอนง่ายๆที่เบนเอามาฝากกันในวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็จะช่วยให้คุณได้เริ่มเรียนภาษาอังกฤษพื้นฐานง่ายๆได้อย่างแน่นอนเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคำถามอะไรเกี่ยวกับวิดีโอนี้หรือว่าเกี่ยวกับ The Survival Course ที่เบนพูดถึงหรือว่า iTalki นะคะ หรือมีคำแนะนำอื่นๆ หรือว่ามีคำถามอื่นๆอะไรอีกเกี่ยวกับการเรียนภาษาอังกฤษพื้นฐานเนี่ย สามารถถามกันเข้ามาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ